สู้กันสู้กันสู้กัน
พักสักครู่ค่ะ
สู้กัน ปุ๊บสู้กันสู้กันสู้กัน สู้กันสู้กันสู้กัน สู้กันสู้กันสู้กัน สู้กันสู้กัน
หลังเหตุคนร้ายลอบยิงเรือนจำพัทยา
ตอนนี้สิงหา
ปปชมีมติ
สิงหา
เจ้าภาษี เกี่ยวข้อง
สิงหา
อดีตนายกทักษิณและนายสุริยะสิงห์รุ่งเรืองกิจอดีตรมวคมนาคม
มาสู้กัน สิงหาสู้กัน สู้กัน สู้กัน สู้กันสิงหาสู้กัน สู้กัน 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 สู้กันเลยสู้กันอ้อเจ็บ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 อ้อเจ็บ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 อ้อเจ็บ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  สู้กันสู้กันสิงหาเจ็บเจ็บเจ็บอ้อเจ็บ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  อ้อเจ็บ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 อ้อเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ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 
ตอนนี้
ว้า
อยู่กับพลตรีโอสถภาวิไลนายกสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งท่านเดินทางมาถึงลอนดอนตั้งแต่วันที่ยี่สิบที่ผ่านมาแล้วค่ะตั้งแต่เดินทางมาถึงนี่นักกีฬาของเราเจอปัญหาอะไรบ้างคะ
ก็ปัญหาของนักกีฬาก็มีไม่มากนะฮะส่วนใหญ่ก็เนื่องจากว่า เป็นเกี่ยวกับ
สู้กันสู้กัน
เข้าห้องน้ำมากกว่า
สู้กันสู้กันสู้กัน
เพราะว่าคนพิการนักกีฬาเราเนี่ยมีทั้งอัมพาต
สู้กัน สู้ กันสู้กันสู้กัน
แล้วก็พิการ
สู้กันสู้กันโอ้โอ้เจ็บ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 
นักกีฬา
เจ็บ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 
ที่เจ้าภาพเขาจัดไว้เนี่ย สภาพของห้องเนี่ยห้องน้ำบางห้องเนี่ยมันไม่เหมาะกับ ของคนพิการที่ใช้วีลแชร์เข้าเพราะฉะนั้นรถวีลแชร์มันก็จะเข้าไม่ได้เข้าไปอาบน้ำเนี่ยอาบไม่ได้แต่เข้าห้องน้ำเนี่ยเข้าได้แต่อาบน้ำอาบไม่ได้นะซึ่งปัญหานี้ก็ เราก็ได้แก้ไปแล้วนะฮะเพราะว่าทางเจ้าภาพเนี่ยก็คุยกับเจ้าภาพ ก็ ใช้แก้ปัญหาโดยใช้ไม้เนี่ยมาพาดบน อ่างอาบน้ำไอ้ไอ้อ่างอาบน้ำ
สู้กัน
แทน
สู้กัน
นะแล้วซึ่งก็เลื่อนได้อ่างอาบน้ำที่เลื่อนได้เขาเขาเตรียมไว้แล้ว
สู้กัน สู้กัน
เขาเขาบอกเขาเตรียมไว้สำหรับคนพิการก็แก้ปัญหาได้เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยเวลาอาบน้ำเนี่ยน้ำมันจะทะลักเข้ามาในห้องนอน
สู้กันสู้กัน
เพราะว่า
สู้กัน
พื้นห้องเขาไม่ได้
สู้กันสู้กัน
กับบ้านเรา
สู้กันสู้กัน
น้ำตอนนี้น้ำตอนนี้น้ำไหลไม่
สู้กัน
ลงลงไปอาบในอ่างน้ำ
สู้กันสู้กัน
ถ้าให้คะแนนจากการจัดของเจ้าภาพลอนดอนในครั้งนี้นะคะคะแนนให้เท่าไหร่
สู้กันสู้กัน
ก็น่าจะอยู่ประมาณเจ็ด นะตอนนี้เพราะว่าสภาพสนามโดยทั่วไปตอนนี้แต่ว่าสนามตอนนี้ก็เมื่อวานนี้ผมไปตรวจสนามดูเนี่ยนะ
สู้กันสู้กัน
บางสนามที่จะใช้แข่งขันเนี่ยยังไม่เสร็จ แต่ว่าสนามสำหรับ
สู้กันสู้กัน
เทรนนะสำหรับฝึกซ้อมเนี่ย ก็ฝึกซ้อมได้แต่สนามแข่งขันยังไม่เสร็จ
สิงหาแพ้สิงหาแพ้แล้ว
พวก บ็อกเซีย นะฟันดาบ
จัดเลยจัดเลย
แล้วก็ยกน้ำหนักเทเบิลเทนนิส
จัดเลย
ไปดูมาหมดแล้วตรงนี้ยัง ยังสนามยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับ แต่คาดว่ามันยังไม่ถึงวันแข่งพอถึงวันแข่งก็คงเสร็จแต่ว่าอัฒจันทร์หรือว่าอัฒจันทร์
สู้กันดีกว่าสู้กันดีกว่าสู้กันดีกว่า
อยู่แล้วเพียงแต่
สู้กันดีกว่า
สนามเนี่ยเขายังกำลังทำกันอยู่
สู้กันดีกว่า
นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะก็นี่เป็นทั้งหมดของความเคลื่อนไหวของนักกีฬาที่นะคะแล้วเราก็ปิดท้ายกันในช่วงนี้นะคะด้วยการดูภาพบรรยากาศในหมู่บ้านนักกีฬาที่เจ้าภาพเขาเตรียมกันมากมายไว้ให้กับนักกีฬาคนพิการที่นี่ค่ะ
สู้กันสู้กัน เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว โอ้โห สู้กัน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  วันนี้สิงหากินข้าวเยอะสู้มีแรงสู้เว้ย มีแรงสู้เว้ยวันนี้กินข้าวเยอะมีแรงสู้เว้ย
นะคะคุณผู้ชมเป็นภาพของดอกไม้นานาพันธุ์นะคะที่ปลูกในโดมนะคะภายใต้ชื่อการ
วันนี้กินข้าวเยอะมีแรงสู้มีแรงสู้
การทหารบกได้ไปเยี่ยมชมซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์ในการศึกษาวิธีการเพาะและนำกลับมาใช้ในบ้านด้วยนะคะทั้งหมดคือจากประเด็นข่าวร้อนในค่ำคืนนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมแล้วก็ทุก เอส เอส พรุ่งนี้ ยี่สิบสองนาฬิกากลับมาพบกันเช่นเคยนะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วสวัสดีค่ะ
สู้กันสู้กัน สู้กันสู้กัน สู้กันสู้กันสู้กัน สู้กันสู้กัน สู้กันสู้กัน สู้กันสู้กันสู้กัน สู้กันสู้กันสู้กัน สู้กัน สู้กันสู้กัน สู้กันสู้กัน สู้กัน สู้กันสู้กัน โอ้มันกัดอย่างเดียวเลยสิงหานี่ สู้กัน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  สู้กัน สู้กัน สู้กันนะสู้เขาไม่ได้สู้เขาไม่ได้ สู้เขาไม่ได้ สู้เขาไม่ได้ สู้ได้ไหมสู้ได้ไหมสู้ได้ไหม สู้ได้ไหม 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 สู้ไหม สู้ไหม เหนื่อยยังเหนื่อยยัง เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง โอ้ยเจ็บนะเนี่ย มาโอกันโอกันโอกัน โอกันโอกันโอกัน โอกัน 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 ไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยกันโอกัน โอกันเหนื่อยแล้ว